หนีเร็ว ฉันว่าเราต้องรีบวิ่ง ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรตามฉันมาอยู่นะ โอ้โห เราช้าไม่ได้ครับ เราต้อง speed เลย คือมันมีพายุปั่นแปรไง พายุปั่นป่วนตามหลักเรามาอยู่ครับ เฮ้ยจะ ว้าเร็วกว่านี้ ฉันต้องเร็วกว่านี้ โอ้โห มึงดูใจเย็นมากเลย เอ้าตกแล้วปุ๊บปุ๊บ อ้าว อุ้ย อ้า ตกใจหมดเลยเฮียต้องรีบวิ่งไปครับ เราไม่รู้ว่ามันจะมีทางอะไรที่เราต้องไปหรือเปล่านะ แต่ว่าเราต้องหนีครับ ตอนนี้ไอแดงโดนกลืนกินไปแล้วครับ แดงเพื่อนเลิฟนะ โอ้โห อุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แหละ เว้ย ใช่บอลนะมันจะวาดถูกอะนะครับนะ ขอแค่มันไปได้ก็พอ เฮ้ยแล้วตรงหน้ามันไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ ไป เอ้า ทางตัน ชิบหายแล้ว หรือว่าเราต้องไปข้างล่างวะ โอ้แหลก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 อ๋อโอ้โห อยู่ดีคอมกูแหลกครับ แปลกๆแล้วเฮียคอมจะพังวะเนี่ย รีบไปดีกว่านะ เราไม่รู้เลยครับว่าต้องไปทางไหน เอ้ย ฮะ เฮ้ย ถามจริง โอ้โหเฮียเราจะไปไงอะโอ้เราเดินกลับไปไม่ได้ด้วยครับ โอ้โห แล้วทำไมคอมกูแหลกเนี่ย เฮ้ยโธ่กูตาย เราต้องดันมันดีเว้ย ถ้าดันไม่ดีนะ เป็นเรื่องนะครับ เฮ้ย เอา มันไม่เกิดใหม่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันไม่ reset ตรงนี้ให้อ่ะ โอ้ยเกมหัวควยนะครับนะ ผมว่ามันไม่ reset ให้ งั้นเราลงไปด้านล่างได้ไหมฮึบอุ้ย ลงไปด้านล่างได้ครับ โอเค เฮ้ย มันมีคำใบ้บอกเรานะ แต่เชื่อถือได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ เอาจริงเนี่ย คือเราควรลงหรือเราควรขึ้นไป เอางี้ดีกว่า จริงไหมเราควรลงหรือเราขึ้น เฮ้ย เฮ้ยโถ่เอ้ย ลงไปแล้วกัน อ๋อ ลงไปก็ได้ครับ สับสนกับเกมนั่นน่ะ อ๋อ โอเค เอ๊ะ เราต้องไปตรงข้างบนนะ ผมว่าเราต้องอยู่แต่ด้านบนป่ะ เราลงไปข้างล่างไม่ได้นะ มันอาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้ปึ๊บ ไป เร็ว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เกือบโอเค ง่ายๆครับ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องวาดชั้นตรงนี้ ชั้นตรงนี้ หลังจากนั้นก็วาดชั้นตรงนี้ โอเค ช่างมันเถอะ แม่งเฮ้ย ปากกามันหมึกหมดนะครับ ขออภัยด้วย ฉันต้องรีบไป ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้แล้วนะ ดูเหมือนโลกมันกำลังจะแตกสลายครับ จะมารีรอโมเมนต์แม่มันไม่ได้แล้วไง เข้าใจปะมันบอกว่าลงไปอันตราย งั้นเราขึ้นไปด้านบนครับ เพราะว่าไม่ต่างกัน เฮ้ยตึ๊บปึ๊บเอ้ย รู้ เรารู้ไต่ รู้ไต่ ถ้าลงไปอันตรายก็อยู่ด้านบนนี่แหละ เอ๊ะ นี่ไงล่ะ ช่ำชอง เอ๊ะ สุดหรือยัง อุ้ย อันนี้เหมือนจะต้องวาดนะ วาดพื้นแล้วก็ไปครับโอเคไม่ยากไม่ยาก สำหรับผม easy ค่อยๆวาดไปนะครับ ยังมีเวลาไม่ต้องล้นปึ๊บอันนี้น่าจะต้องโดดลงปุ๊บแน่ ดูเหมือนว่าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคสวยครับผมโอ้ ถ้าใครจะไปรู้มันต้องต่ำขนาดไหนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแค่นั้นแหละ รีบไปครับ ดูเหมือนว่า มันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เรามากแล้วมันสั่นไหวเหลือเกินด้านบน เมาส์ เนี่ยข้างบนมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับเราต้องรีบแล้วครับอันนี้ต้องโดดลงไปด้านล่างใช่ไหม ซึบโอเคเอ๊ะเราต้องไปไหนเนี่ย พอต้องลงไปข้างล่างว่ะดูตรงนั้นน่ะปึ๊บโอเค เราลงไปอีกเหรอ เฮ้ยก็แม่งไม่มีทางบอกอะกูจะเห็นไหมนะว่าข้างล่างมันมีอะไรเนี่ย ใครแม่งจะวาดทันวะผมถามจริงเหอะ อึ๊บ กูเนี่ยต้องวาดให้ทันนะอึ๊บ อุ้ยยังไม่หมดเลยเนี่ยที่เราต้องเดินไปต่อครับ แต่ดูเหมือนความสั่นไหวหรือว่าความยุ่งเหยิง เริ่มหายไปแล้วครับ Why won't you give up เราต้องเดินต่อไปครับ ไม่มีอะไรเลยเว้ย ทุกอย่างดูว่างเปล่า Why do you keep going ตอนนี้เราเหงามากนะ เพื่อนระหว่างทางของเราสองคนได้หายไปครับไอ้เขียวก็สลบลงไปนะ ไอ้แดงก็ต่อสู้เพื่อเราแล้วก็โดนจับไปครับ มีหลายอย่างเข้ามาในหัวเราว่า หรือว่าเราควรอยู่คนเดียวจริงๆ กูต้องเดินไปอีกถึงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ถึงจะเห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์ ฉันหวังว่าข้างหน้าจะมีเพื่อนฉันรออยู่นะ ไม่ไอเขียวก็ไอแดง หรือถ้าเป็นทั้งสองคนก็คงจะดีมากเลย เฮ้ย ไม่นะ ดูเหมือนจะมีคนพยายามจะขยำกระดาษครับ พวกเขาไม่อยากวาดรูปนี้ต่อแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god อย่านะ อย่าจะ ฉันกลัวจังเลย เฮ้ยตัวเราสั่นกลัวที่จะหายไปจากจินตนาการของเด็กๆครับ แต่ดูเหมือนว่าแสงที่ปลายอุโมงค์นั้นก็ยังมีความหวังรออยู่ เอ๊ะ ดูเหมือนว่า เขาอยากจะกลับมาเขียน จินตนาการเรื่องนี้ต่อครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันต้องไปดูให้แน่ใจว่าเนื้อเรื่อง และจินตนาการทั้งหมด ยังคงดำรงอยู่ ไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเขาจะ ยังอยากที่จะอยู่ในมีความสุขกับโลก เล็กๆใบนี้นะ ฉันหวังว่าเขาจะสนุกสนานกับการจินตนาการที่ได้วาดพวกฉันขึ้นมา และก็ ไม่ล้มเลิกมันไป เฮ้ย ช่างเป็นเนื้อเรื่องที่ผมไม่เข้าใจแต่ว่า กินใจจริงๆครับ เพื่อนๆของฉัน ฉันอยากจะเจอเขาอีกสักครั้ง หวังว่าเขาจะว่างมาเล่นกับฉันนะหุย เย็ดเค วาดโคตรสวยครับ เฮียอัศวินขี่ม้าขาว ไอ้นี่ต้องเป็นไอ้แดงแน่เลยอะหุย มันไม่ให้เรากระโดดข้ามไปครับ แล้วมันมีบทสนทนาเกิดขึ้น อย่าบอกว่าไอ้แดงโผล่มานะเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวเงี้ยไม่ใช่อะไปได้นะครับนะ ว่าจะมโนเยอะไปแต่แดงมาโดนจับไปแล้วไง เฮ้ย หุย ที่นี่คือห้องเรียนเหรอเนี่ย ความทรงจำต่างๆได้ถูกเติมเต็มในจินตนาการบนหน้ากระดาษนะครับ เด็กทุกคนต่างเคยเล่น กระดาษวาดรูปพวกนี้ขึ้นมาทั้งนั้นนะครับนะ ความทรงจำผ่านๆมาค่อยไหลเข้ามาในจินตนาการที่ไม่เคยถูกปิดกั้นเอ๊ะ แต่ทางนี้มันไปได้ด้วยนะ ผมจะลงไปครับ ผมอยากรู้ว่ามีอะไรโอ้มันเป็นบ้านเว้ย แต่คือผมใจนึงก็กลัวกระโดดไปอุ๊ยเกือบแล้วมึงอย่าลังเล ไป โอ้โห เหี้ยความยุ่งเหยิงพวกนี้ คอยกัดกินจินตนาการของเราครับ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเอ๊ะ นี่มันเหมือนภูเขาที่ เราเจอกับไอ้เขียวเลยนะ ก็หวังว่า เราจะได้เจอกับเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ ตอนจบของ การ์ตูนวาดเขียนเรื่องนี้ เอ๊ะหรือว่าไอ ความยุ่งเหยิงอันเนี้ย มันอาจจะตีแผ่ว่ามันเป็น มนุษย์ ที่ เราไม่รู้จักหรือเปล่า เนี่ยมันเหมือนว่ามนุษย์กำลังกินข้าวเนี่ยไม่มีคนเนี่ยหรือผมจินตนาการ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับนะผมอาจจะคิดไปเอง แต่มันเหมือนแบบบรรยากาศในโรงเรียนบรรยากาศของบ้านนะครับนะ หรือว่าคนที่โดนความยุ่งเหยิงกินไปแล้วกลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะ ด้านบนนั้นมันคือ สังคมภายนอกที่วุ่นวาย เราหลบหนีมาในโลกของจินตนาการเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายที่น่ารำคาญในความเป็นจริง ฉันจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ นี่คือโลกที่เราไม่ต้องรู้สึกเครียดครับ เราสามารถจินตนาการวาดอะไรลงไปก็ได้นะ โลกแห่งความเป็นจริงมันน่าเบื่อครับ มันวุ่นวาย ดราม่า และความไม่สงบสุข เฮ้ย เราเดินมาถึงสวนสาธารณะที่สำหรับไว้ปิกนิกนะครับ และตรงนี้ก็มีคนปิกนิกกันอยู่2คนเห็นไหม ผมว่ามันเป็นตัวแทนของคนเว้ย คนความยุ่งเหยิงเนี่ยนะมันคือคนครับ ผมเดานะ อันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเหมือนคนเข้าไปเรื่อยๆทุกทีแล้วอะคนกำลังแบบทำกิจกรรมกันอยู่เห็นไหมนี่คนก็อยู่ที่สวนอะไรทำนองนี้อะ เราจะเดินไปไหนเรื่อยๆ ตอนนี้คือไม่มีไขปริศนาอะไรเลยนะ มีแต่เป็นเหมือนบันทึกรับความทรงจำครับ อุ้ย รถว่ะ เดินต่อไปอย่าง ไร้จุดหมาย เดินผ่านความทรงจำมากมาย ทั้งผู้คนที่ยุ่งเหยิง เอ๊ะ นี่มัน พื้นที่ที่คุ้นเคย แต่ก็ไม่เคยที่ไม่มีใครอยู่ครับ ผมหวังว่าเราจะได้เจอเพื่อนนะ ไม่ไอ้เฮ้ย ในนี้มีคนอยู่ครับ เอ๊ะ เราควรปลดปล่อยเขานะ นาย แกเป็นใครอะ ทำไงดีอะ ให้ฉันช่วยไหม คงจะ หงุดหงิดน่าดูสินะ จับมือฉันไว้สิ นายจะช่วยฉันเหรอ เอามาแล้วหุย เพื่อนคนใหม่ครับ ไอ้น้ำเงิน เราเจอเพื่อนคนใหม่ครับ เฮ้ย หรือว่า สีแดงกับสีเขียวมารวมกันเป็นสีน้ำเงินปะวะ ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ปะวะ ไม่รู้ สีเหลืองกับสีเขียวหรือเปล่าที่มันเป็นสีน้ำเงินนะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ หรือว่านี่คือการฟิวชั่นระหว่างไอ้แดงกับไอ้เขียววะ เรียบร้อยครับ เรามาถึงจุดจบของเรื่องว่ะ เสียดายนะครับ ที่ผมไม่สามารถถ่ายทอดเนื้อเรื่อง ให้คุณผู้ชมได้รับรู้ได้นะ คือผมไม่สามารถ ผมไม่เก่งอังกฤษไง ผมก็เลยแปลไม่ค่อยออกอะที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ เกี่ยวกับคนที่ จินตนาการการวาดรูปอะไรพวกนี้ลงสมุดนะครับนะ จบไปแล้วนะครับนะ โอ้โห เกมดูดีดูเด่นอยู่นะครับนะ เป็นเกมฟรี ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษอยากจะลองไปเสพเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ลองไปเล่นกันได้นะเกมฟรีใน Steam นะครับนะ โอเคครับ งั้นสวัสดีก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่ง Jordy Motherfucker ด้วยนะ สวัสดีครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.